หก
อืม
นี่คือสูตรเมตรห้าสิบ
เออ
จากนี้มานี่ห้าสิบเซน
เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าสามส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วน
เออ เออ
จากนี้มานี่ก็ห้าสิบเซน
เอาสามส่วนเนาะเพียดเนาะ
อ่า
มาหารกันเนาะ
เอาห้าสิบมาหารสาม
อืมห้าสิบมาหารสาม
มันจะได้สิบสิบหกเส้นจุดนี่แหละ
ขึ้นเรียบร้อย เอาครับผมบาดนี้มาเบิ่งเพียดขึ้นโค้งว่าวจุฬาพี่น้อง เม็ดห้าสิบเม็ดหายเนาะเพียดเนาะ
ครับเมตรห้าสิบ
โอ้ต้องหยอดกาวนำบ่เพียด โอ้หยอดกาวไว้ก่อนเราจะเอาเสือกมัด
อืมยอด
อืม
เก้าหอย
เม็ดห้าสิบเดี๋ยวมื้อนี้สิให้เพียดแนะนำเทคนิคการขึ้นโค้ง
เมตรห้าสิบสูตรมันก็หารสามห้าสิบห้าสิบ
โอ้
ดูมันเนี่ยก็ต้องเมตรห้าสิบเท่ากัน
ดูกก็เม็ดห้าสิบ
เมตรห้าสิบเขาก็มาแบ่งสามห้าสิบมาถึงนี่ห้าสิบมาถึงนี่
เออ
แล้วนี่ก็ห้าสิบนั่นแหละนี่คือจะยืดแม่มันห้าสิบ
แม่ก็ยืดห้าสิบ
อ่าห้าสิบ
อืมหารสามเบิด
หารสามเอวเราจะล็อกเท่าไหร่ก็เอาห้าสิบมาหารสามมันจะได้สิบหก้
โอ
เนี่ยวันนี้สิบหกเซนจากนี้ไปนี่สิบหกเซนไอ้ตัวนี้ไม่ดูเอา
เออ เอาความสวยงาม
ดูตรงนี้อ่าดูเอาเอาแค่ตรงเนี้ยสิบหกเซนมาฝั่งนี้สิบหกเซนจากศูนย์กลาง
เออ จากศูนย์กลาง
แล้วก็ขึ้นมานี่สิบหกเซน
โอ
อ่า
้
ขากบ
ขากบบาดเอาพี่
ก็ต้องหนึ่งเมตร
เออพอพี่น้องก็ถามมาหลายเนาะว่าขากบเอาเท่าใด
อ่า ขากบก็ต้องหนึ่งเมตรเพราะว่าแม่มันเมตรห้าสิบเอาสองส่วน
โอ้บาดนี้ขากบนี่อ่อนหรือแข็งเพียด
ขากบนี่ต้องเล้าให้ให้ให้อ่อนเท่ากันแข็งเท่ากัน
บ่กับกงบนเห็นไหม
อ่า
โอ้
กงกบมันก็ลักษณะคล้ายๆกันครับถ้าอันนี้มันอ่อนตัวนี้เราก็ต้องอ่อนตามบ่ให้มันแข็งเกิน้นะนะดูความเหมาะสมเอาครับ
โอ ของขากบเนาะ
อ่าขากบดูความเหมาะสมถ้าแข็งหลายมันก็คือคือคือ
ว่าง่ายๆเขาสิเอากงวาวนี่แข็งส่ำใด
ครับจินตนาการเอาครับ
ขา ขากบก็ต้องส่ำนั้น
อันนี้อันนี้จะอ่อนเท่ากันครับ
โอ
กับ้ตัวแม่มัน
สูตรเปียดนี่คือสิกงกับขากบนี่อ่อนเท่ากัน
อ่อนเท่ากันครับ
อืมตอนนี้
ถ้าแม่แข็งขากบก็ต้องแข็งตามมันนะครับ
โอ้
เพราะว่ามันมันตกไปน้ำกันนี่
เออตัวนี้มันนี่มองสามเหลี่ยมนี่ก็เอาเอาสามส่วนเนาะเปียดเนาะ
อ่า
มาหารกันเนาะ
เอาห้าสิบมาหารสาม
อืมห้าสิบมาหารสาม
มันจะได้สิบสิบหกเส้นจุดนี่แหละ
เออ
น่าน่าจะประมาณนั้น
เอาทุกอย่างนะเอาเป็นหลักคือเม็ดห้าสิบเป็นหลักก่อนเนาะ
แมน
แล้วก็มาหารสาม
หาร
ว่าง่ายๆก็ครึ่งของมันต้นนี้แหละเนาะเพียดเนาะ
ครับ
ครึ่งต้นนี้มานี่แหละกับ
มันสองส่วน
เออ
สองส่วนเพราะว่ามันเมตรห้าสิบ
อืม
ขากบก็ต้องเอาหนึ่งเมตร
เออ
สีสูตรเท่าไรกะยาครับขากบนี่ก็ต้องเอาสองส่วนของของแม่มัน
มันสิ balance งามเนาะ
อ่ามันสิเป็น balance งามถามว่าสิสิเอายี่เม็ดยี่เม็ดเท่าไรก็ได้ครับได้เบิดมันบ่มีสูตรตายตัวดอกเพียงแต่ว่าความเหมาะสมความงามมันจะอยู่ในในลักษณะแบบนี้
เออ หลังจากเพียดขึ้นโครงแล้วอู้แบบงามเนาะเพียด
นี่ครับเมตรห้าสิบ
สิออกมาทรงนี้เลยเนาะ
หลังจากที่เฮาเหลาได้ balance ได้ว่าอ่อนแข็งเท่ากันเขาขึ้นทรงขึ้นรูปแล้วแทบสิบ่ได้แต่งเลยครับ
เออ เนาะ
อ่ามัน
ออกมาแบบสวยงามเลย
แทบสิบ่ได้แต่งเลยขั้นตอนต้องให้ละเอียดตอนแรกตอนเหลานะครับ
เนาะมันยากตอนตอนเหลากับตอนมาประกอบนี่เนาะจุฬา
อ่า มันมันจะตรงเอวนี่จะสำคัญ
เออแต่ว่าตีนกบกะคันว่าวจุฬาเม็ดห้าก็เอาเม็ดหนึ่ง
อ่อน อ่อนแข็งกระเท่าแม่มันแต่ว่า
อ่อนแข็งเท่าแม่
เมตรห้าสิบเนี่ยตีนกบนี่ต้องเอาหนึ่งเมตร
เออตีนกบหนึ่งเม็ด
เพราะว่าต้องเอาสองส่วนของสามส่วนก็เอาต้องเอาสองส่วน
เออสามส่วนมันร้อยห้าสิบ
อ่า
เอาสองส่วนก็ร้อยร้อยหนึ่งก็เม็ดหนึ่ง
อ่าร้อยเอาเม็ดหนึ่งมันจะได้ออกมาประมาณเนี่ย
เออ
ถ้าเฮาว่าเม็ดหนึ่งเขาจะมาบริหารแอลแนวใดเราก็เอาห้าสิบเซนมาหารสาม
โอ้
ก็จะได้สิบหกจุดอ่ะของผมเนี่ยสิบหกผมเอาสิบหกเลย
อืม เออ
จากนี่มานี่สิบหกจากนี่มานี่สิบหก
เออ
อันนี้ไม่เกี่ยวคือเราดูเอาว่าดูเอา
คันเราเหลาได้ดีแล้วมันก็ตรงอยู่แล้วเนาะ
อ่ามันก็ตรงนี่แหละนี่มานี่ก็สิบหก
อืม อืม
นี่คือสูตรเมตรห้าสิบ
เออ
จากนี่มานี่ห้าสิบเซน
เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าสามส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วน
เออ เออ
จากนี่มานี่ก็ห้าสิบเซนจากนี่มานี่ก็ห้าสิบเซน
เออ
นี่เมตรห้าสิบ
ลงตัวพอดีเนาะเพียด
อ่า ขากบเม็ดหนึ่ง
ขากบเม็ดหนึ่ง
เขาก็เหลา slope เหมือนกันกับปีกเนี่ย
เออเหลาคือปีกเลย
อ่าเหลาเหมือนกันเลยแต่ว่าเหลาข้างเดียว
เออเหลาข้างเดียวสโลปลงมา
แต่ข้างนี้ไม่ได้เหลาอืมนะครับเขาก็มาวัดขึ้นมาจากที่เขาขีดคือแค่สิบหกเซนพอ
เออสิบหกเซน
มานี่จุดก็สิบหกเซนมันมันจะได้สัดส่วนที่ตามรูปทรงแต่ถามว่าเจ้าสิเอาเท่าไหร่ก็ได้
เออ โอ้ แล้วแต่เจ้ามักซะ
แล้วแต่
อ่า
อ่าคือไม่เกี่ยวได้หมด
คันเจ้าเหลากงได้เอาง่ายๆซะเออ
แม่น มันได้หมดแต่ของผมว่าให้มันเป็นสูตรแค่นั้นเอง
เออ เนาะ คันเป็นสูตรไว้มันก็สิรูปทรงเดียวเบิด
ครับมันก็จะเป็นรูปทรงก้ลาง
โอ หางปีกเข้ามา
หางปีกนี่สี่สิบห้าเราเราจะเอาสี่สิบสองสี่สิบก็ได้ครับ
สี่ ได้เบิด
มันได้หมด
อืม
แต่ผมเอาสี่สิบห้า
สี่สิบห้านี่ก็พอดีเนาะ
อ่าพอดีจะเอาสี่สิบสองเอาสี่สิบก็ได้สี่สิบก็ตูดก็จะจ้อมเข้าอีก
เออ โอ
อ่าอยู่อยู่ที่เรานี่ครับ
้ อ่าเอาลองเอาสูตรไปนำใส่เบิ่งครับผม
จุฬาเมตรห้าสิบ
จุฬาเม็ดห้าสิบ
เล็กหน่อยผู้ใหญ่ก็เล่นได้
อืม
ถ้าเมตรแปดสิบมันก็ใหญ่เกิน
ใหญ่เนาะ
ใหญ่เกิน
ผม ขึ้นเรียบร้อย
ไปแสกมาให้นะ
นี่ขึ้นโค้งไปแล้วตัวนี้ตาบแล้ว ตัวนี้ตาบแล้วบางว่าเอาไปเทสมาแล้วโอ้เมาเองเลย เป็นได้ว่าไปเทสมาเมื่อกี้นี่ สุดยอดเลย เออลูกค้าเพียดมารับวาวถึงทีพี่น้อง ขอเทสเทสสนูบังก่อนมาสั่น เอา เทสเทส โอ้ อ๋อเป็นไงมากบ่เสียงนี่
มาตรฐาน
โอ้
ว่ามันหนักแน่
บางว่า
ตัวนี้แล้วนะ
สิมาใส่วาวตัวนี้บ่ บางว่ามารับวาวอีกแล้ว